อ้าวขาย หาเงินเป็นโครงการอาหารกลางคืน
ไม่ได้50นะ
กุ้งตัวละ10 บาท
ก็เพิ่งได้ข้าวมา
เพราะ20 บาทกลัวไม่อิ่มไง
กุ้งตัวละ10 บาท
ผักบุ้ง2 ล้าน
มีสองตัวเลยนะ
อันนี้วิญญาณกุ้ง
โอ้ย
อยากกินยำหมูยอ
ผักบุ้ง2 ล้านได้
เอาวุ้นเส้นกี่บาท
สวัสดีทุกท่านนะคะช่องสวน
ให้
Channel
ให้ตามราคา
แล้วน้ำจิ้มเราเหลืออยู่หมดเสือ
ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ตัวหนึ่ง
ภาษาอังกฤษนะคะ
เดี๋ยวมา
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มอยู่โน่นน้ำจิ้มอยู่โน่น
เอา50เอา50
โอ้ยคนกินข้าวแล้วรอก่อน
คนกินข้าวรอกินทีหลัง
โอ้ไม่ได้กำลังต่อเนื่องอยู่เนี่ย
คนกินข้าวกินทีหลัง
ภาษาอังกฤษทุกท่านเลยนะคะอยู่ช่อง
แม่ดาเป็นคนดังมาไปก่อน
เอานะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ผักเยอะ
ใส่หมูข้าวเยอะ
ๆกุ้งได้ยัง ได้กี่ตัว น้ำเยอะๆ พิเศษน้ำ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อะไรพิเศษ
น้ำเยอะๆไปได้กิน
พิเศษ
ใครจะเป็นคนหั่นหมูยอให้นะช่วยหั่นให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวแม่ดาหั่นให้ก็ได้
ช่วยหั่นหมูยอให้หน่อย
จ้า
กุ้งหมดกุ้ง
หั่นดีๆนะอย่าไหม้เหมือนเมื่อวานนะ
กล่องใหญ่ไหม
อย่าไหม้เหมือนเมื่อวานนะ
ไม่หั่นนะกล่องใหญ่ไหม
พอแล้วเสีย
ผลพวงเหลือจากเมื่อคืนนี้นะคะ FC
กินด้วยกันก็ได้ด้วยกันให้บ้านกินด้วยกันก็ได้
ตุ้มตามกิน
โอ้ย เดี๋ยวเรากินแล้วก็กินเสร็จแล้วก็เอาไปล้างเนาะ FC เนาะไปล้างก็มากินต่อได้
โอ้ยมีสามหม้อ
กินไปก่อนเลย
อ่ะเอาหม้อนี้มา
ไม่ดา
ไม่ได้หม้อเสือมา
ฮะ
หม้อเสือมาเนี่ยช่วย
ได้แล้วนะคะ
มา
นี่ของแม่ถิน
หั่นแบบไหน
ไม่เอาถ้วยใหญ่
หั่นบ้าง
ถ้วยเล็ก
นี่หั่นแบบเสือนี่เนี่ย
หั่นบางๆไม่ได้
นี่แหละแบบนี้แหละ
โอ้ยโอ้ย
แบบบาง
ขอบคุณนะคะ
เยอะ
น้ำ
ฝากติดตามช่องผมบอกสเตชันให้ด้วยนะครับ ตุ้มตามขอน้ำข้างหลังหน่อย
เดี๋ยวต่อไปก็จะไม่ได้กินแล้วอันนี้
เออแต่เพิ่มน้ำมา
เสือยกยกยกเอามา
น้ำใส่เลยวางเลย
แม่ดาเขาก็เบิ่งแม่ดาเขาจะเบิ่ง
น้ำมาเทเพิ่ม
หนาวนะหนาวนะหนาว
หนาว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 ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
มันเหลือแค่นี้แหละค่ะ หมดไปครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
เป็นคนซอยหมูยอนะครับนำตะกร้า
จ้า
ตะกร้านี้นะครับ ตะกร้านี้มีแค่ผักและหมูยอ
จ้า
ปลาหมึกปลาหมึกอยู่นี่ ไข่เหรอ
ไม่ได้ไม่ถิน
ของอร่อยเราไข่
ค่ะเอากล่องข้าวไปคืนยายโจ้ก่อน
ไข่หมดแล้วเหรอ ไข่ไม่มี อ๋อสุกี้คือไม่ต้องใส่ไข่เลย
แม่
ไม่มีเราไม่มีไข่
ทำไม ทำไมกระทะไม่สมประกอบล่ะ
ความจริงน่ะมันไม่ใช่นั่น
คุณดาวนะครับคุณเนโวคุณโปลโก้นะครับสวัสดีครับคุณจิตคุณเอครับคุณสรันพรนะครับ
แม่ลำพายสวัสดีนะคะ คุ้มเกินคุ้มเนาะกินเมื่อคืนนี้ทั้งเหลือกินวันนี้อีก
คุณวานีนะครับสวัสดีครับ อร่อยอร่อยทุกวันเลยและเลือกได้เลยครับ FC คุณสรันพรนะครับ
สวัสดีค่ะคุณดวงใจค่ะสวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะ
คุณสนธยานะครับคุณสนธยา
เดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่ผัก
คุณดวงใจบุญมาค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะ
ใส่ผักใส่นี่
พี่เสือบอกว่าเป็นสุกี้หม้อรวมนะกินด้วยกัน
คะ
สุกี้หม้อรวม <laughs> ชอบใจ
กินด้วยกันอบอุ่นดีนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่ช่องสมรชาแนลนะคะ
ใช่ใช่ครับเอ้าส้มตำมาแล้ว กินข้าวกินข้าวครับกินด้วยกันอบอุ่น
ฮะ
สันพี่น้องนะฮะนี่ครับพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาพี่น้องเอ้ย กินข้าวกันได้แซ่บแซ่บนะครับพี่น้อง
อันนี้ฟืน โอ้
น้ำฟืนของเรา
อ๋อครับผม
ฟืนเราเหรอ ไม่ใช่ฟืนเขาใช่ไหม
เดี๋ยว
แม่ได้อีกนานไหม
หาจานมากิน
เดี๋ยวใส่ฟืนเพิ่มใส่ฟืนเพิ่ม
ขอบคุณ8ท่านนะคะ
ยังกับงานบุญหรอครับ นั่นสินะครับพี่น้องครับ เวลาแต่ละแรกนะครับตุ่มร่วมกินข้าวน้ำ
น้ำใสใจจริง
เสร็จแล้วนะคะ
กันครับผม
สวัสดีค่ะแม่ถินสวัสดี
FC
กินข้าวด้วยกัน
ค่ะ
เสร็จแล
ตอนแรงๆ
น้ำใส้
ว
เลย
ใจจริงชาแนลสวัสดีค่ะพี่สวาย
แล้วหนูจะ
สวัสดียามแลงค่ะแม่บุญถินสวัสดีค่ะ
อันนั้นของใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
หาถ้วยมาใส่ก่อน
ค่ะน้ำใส
สวัสดีทุกท่านที่อยู่
ของนักเสืออะไรกัน
มาเด้อค่ะ
ในช่อง
เอาถ้วย
FC ทั้ง
ด้วยนะ
มาแบ่งเลย
19 ท่าน
คะ
หาถ้วยมาแบ่ง
นะคะ ได้หัวใจพลังบวกมานะคะนิสกุล
ขอบคุณค่ะ
จานหนูมีอยู่
สวัสดีค่ะคุณ
ใครยังไม่ติดตามคุณน้ำใสก็ติดฝากติดตามด้วยนะคะ
ศรีกุล
หนูมีจาน
ช่อง
สวัสดีค่ะ
หนูอยู่
สวัสดีค่ะ
น้ำใสใจจริง
คุณแสงจันทร์นะคะคุณปลาเนนสบายดีค่ะคุณน้ำใสใจจริงสวัสดีค่ะคุณปลาเนนสวัสดีค่ะ
ศรีกุลนะคะอ้าวมาดามบุตรดี นิสกุลสวัสดีค่ะขึ้น
ขอบคุณนะคะอ้าวเขากิน
เขากิน
ส้มตำอีกแล้ว
กันอีกแล้ว
นะคะสวัสดีค่ะคุณบัว
ของ
พี่เสือของใครนี่
จาก เมื่อวานนี้
แบ่งไปเลยของพี่เองแบ่งไปเลย
ยา